ดีครับพี่พีตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานไม้ครับผมสะพานข้ามแม่น้ำแควไม่ใช่ สะพานข้ามคลองครับผม
ดันมากอะ
อันนี้เป็นคลองด่านนะครับเฮ้ยใส่หมวกกันน็อกเปล่าระวังโดนจับนะเว้ย
ทำไมครับ
นี่คลองด่านนะเว้ยเนี่ย คลองด่านต้องมีด่าน
โวโวระวัง
อะไร
โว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 
มีอันเคยหักด้วย
มันโวมันโว เดินตรงกลางโอ้ยกูเริ่มกลัวแล้วไปแล้ว
เราอย่ามาเดินอันเดียวกันนะ
แก้มแก้มแก้ม แก้มอย่าโยกดิแก้ม เอ้ยแก้ม เอ้ยเดี๋ยวหัก
เริ่มจากเริ่มจาก ไม่น้ำ
ระวังผุนะแอม อันนี้เป็นรหัสวิทย์น้ำ
เฮ้ยรีบเดิน
พูดซิรหัสวิทย์น้ำ
รหัสวิทย์น้ำ เฮ้ยมันจะกระดกเฮ้ย อย่ากองกันสิครับ
เวลาน้ำมอเตอร์ก็หมุนเครื่องมันก็ปั่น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 แล้วก็
ปันปันปัน
ที่นี่ตลาดน้ำปีกกานะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามีร้านขายของหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆปกติก็น่าจะมีร้านอาหารเนาะแต่ว่า
อะไรวะ
เจออะไรข้างล่างไหม
หนูเจอออม
มีแต่ไม้กระดกมีแต่ไม้กระดกครับ
ค่ะ
เจอน้ำข้างล่าง
หนูเจอออมโผล่หน้ามา
ไอออม
เห็นนางเงือกค่ะ
คนหรือเฮีย
เฮ้ยจะยินกองกันเฮ้ย
พี่เพียนหนูไม่อยากยืนกับพี่เพียนหนูกลัวตก
<laughs> แก้มาแก้มา
อะไร
ผมเมานี่เดินมาเนี่ย หัวทิ่มได้เนี่ย
โทรศัพท์ตกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย พี่
ตอนเช้าอาจารย์พูดไม่มีดอกยาง
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมตลาดน้ำกันครับผมตลาดน้ำปีกา มีร้านอาหารเปล่าวะตรงนี้เป็นโรงทานเหรอพี่ อ๋อไม่มีร้านอาหารนะครับมีแต่โรงทาน โทษทีครับพี่
อ๋อรู้สึก
กูเดินผิดเลย ฮะ โอ้โหกว่าจะถึงเฮ้ยพี่
โอ้รู้สึกไปนั่งแค่ดีกว่าวะ
อันนี้เป็นรถหนูเอง
เฮ้ยรถออมเหรอ ยี่ห้ออะไรรถ
ออมโตโยต้า ออมเยอะ
ไม่รู้เนี่ยรถตัวเองไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเลย ตลาดน้ำแถวนี้ได้ข่าวพ่อมาสร้างไว้
ใช่ค่ะพ่อหนูกับออมเป็นหุ้นส่วน
พ่อเป็นเจ้าของ พ่อเป็นคนงาน
ใช่กับคนงานเนี่ย
นี่ครับเด็กม.6 ครับผม ไม่บอกไม่รู้ว่าเด็กม.6 ครับ เฮ้ย นึกว่าคลองด่านไม่ใช่คลองด่านไหม เขาบอกคลองปีกกา
ปีกา
ปีกกาคลองปีกกา มีร้านค้าไหมพี่เพลง อ๋อ สนใจไหมครับ สนใจไหมครับ สนใจแต่ผมสนใจไง มา ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รสชาติเดียวกับแบร์ฮักเลยอะ แบร์เฮาส์ ใช่ไหมรสชาติเดียวกับแบร์เฮาส์เลย เจ๋งว่ะ อุ้ยพี่กั้งเจอ FC ครับผม ครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ระวังตกนะ
เพิ่งจะเดินครับ เฮ้ยเอียงแล้วอ่ะเอียงแล้ว ฮะ นี่ถ้าแถวบ้านเราเรียกปิ่นโตแต่ถ้าเป็นอันนี้เรียก ปิ่นโต ปิ่นโตยาวไง เอาเรียกปิ่นโตสิออม ไม่ใช่อันนี้มันปิ่นโตยาวเอาไหม1 2 3อุ้ยมวยทะเลเว้ย อันนั้นมวยทะเลอันนี้ผีทะเล
จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
ครับครับ
ผมจะปลุกครับ
ทำไมครับ
นายตื่นสาย ใช่
ก็สายแล้วก็ตื่นแล้วฝนตกไงเลยห่อเหี่ยวๆหน่อยวันนี้วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะ
เฮ้ยตองมาเฮ้ยตองมาขึ้นด่วนเลย
ทำไมครับ
ขึ้นด่วนเลยตองมา
ตองไม่เท่าไหร่หรอกอีกคนนึงนี่
อุ้ย
ลุงครับนี่คลองอะไรครับผม
คลองปีกา
คลองปีกาครับขอบคุณครับ ผมนึกว่าคลองด่าน ที่นี่คลองปีกานะครับ confirm แล้วว่าคลองปีกาไม่ใช่คลองด่านนะคุณหมูมั่วนะครับที่นี่คลอง
ปีกาค่ะ
ที่นี่คลอง
สวยค่ะ
ที่นี่คลองอะไร
คลองถมคลองแสนแสบ
คลองถมคลองแสนแสบเอาไปแล้วไปตลาดน้ำขวัญเรียมกันแล้ว ครับ
เขามีชกมวยด้วยชกไหม
เฮ้ยเดินฝั่งนี้ได้ดีเดิน
FC คุณป้า FC น้องกั้งเฮ้ย เฮ้ยอย่ามา ตองอย่ามา
อย่านะตอง
เฮ้ย มันวุบวุบวะ เฮ้ย เหมือนมี stabilizer ในตัวกันสั่น คนเยอะมากที่นี่เนาะ แล้วบรรยากาศดีด้วยนั่งกินริมคลองไม่เสียตังค์ นั่งกินโรงทานริมคลองโอ้สุดยอด
ว่ากูภาพมวยนะครับ
ใช่ไหม
เอาละฮะตอนนี้สีแดง
อ๋อฝั่งนู้นเขาบอกว่าฝั่งนู้นบางปะกงฉะเชิงเทราเฮ้ยบางฝั่งนี้บางบ่อ นี่เห็นป้ายเห็นป้าย ฝั่งนู้นบางปะกงฉะเชิงเทราฝั่งนี้บางบ่อแสดงว่าเมื่อกี้เดินข้ามจังหวัดกันมา โอ้โห เดินข้ามจังหวัดกันครับ คุณหมูไม่รู้ว่าเขามีตลาดน้ำหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีร้านค้า มีแต่โรงทานโรงทานเต็มไปหมดเลยเฮ้ยหรือมีอ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นร้านค้าแล้วเว้ย อันนี้เขาแจกป่ะ
โรงทานหมดเลยค่ะ
เฮ้ยขอกระดูกไปให้หมา <laughs> นี่ครับเราก็รู้ว่าจราจรติดขัดเพราะใครนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าแบบแก๊งนี้นะครับ
เออ
ยืนไว้ตรงถังน้ำถ้าล้มขึ้นมาจะได้เกาะ
<laughs> ไปเถอะ
ไม่มันล็อก
เดินไปไม่ได้ อ้าวเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยไม่มีทางขึ้น เออไม่เป็นไรไปกลับ โอ้คอยยังชัว
เรากลับคนสุดท้ายว่ะ
ไปกินข้าวเที่ยงเลยกลับไปจะได้ไม่ต้องเลี้ยง <laughs> กลับไปก็นอนเลยไง อู้เขาไม่ได้ขายเขาแจกนะครับ นี่ครับแจกครับแจกเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ก็เห็นเป็ดห้อยอยู่เยอะๆนึกว่าขาย เขาไม่ได้ขายเขาแจก โอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดฟรีกินไหมกินไหม ไม่กระดูกอะกระดูกอยู่ข้างหลังอะว่าจะขอเข้าไปให้หมาพอดีเอาปะ
ครูหมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่
FC
โอ้ขอบคุณมากครับ
ดูอยู่ในช่อง
อ๋อครับ วันนี้มาเที่ยวพี่อยู่แถวนี้
ที่อยู่บางปะกงเนี่ยแหละครับ
อยู่บางปะกงอ๋อครับผม
ติดตามอยู่ครับ
ครับขอบคุณ อะไร ตะวันระวังข้างหลัง อะไร แน่ๆเห็นผู้ชายไม่ได้เสียอาการอยู่ตลอด ไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไรให้กิน
กินน้ำแข็งใสก็ได้ค่ะน้ำแข็งใสค่ะ
นี่ครับ เห็นผู้ชายปุ๊บหิวน้ำแข็งใสปั๊บครับผม
ชอบกินน้ำแข็งใส
เลยครับ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วม บุญในงานทอดกฐินของทางวัดปานประสิทธารามนะครับซึ่งขณะนี้หลายๆท่านก็
อร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย
กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
น้ำแข็งใสอะ
ทางอยู่ทางด้านรอบเมรุหรือว่าทางด้านศาลา90 ปี
อะไรอะไรโอ้โหรวยรวยรวย รวยรวย
เดินไปให้น้องหรือหยอดตู้ ใช่เหรอ
100ให้น้อง100หยอดกระปุก
อ่ะเดี๋ยวหนูเดินไปให้น้องเลย
เดินไปให้น้องกับ
ก็100ให้น้อง100หยอดกระปุก
เดินไปให้น้องเลย
ไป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  แล้วเราก็นั่งปักหลักอยู่นี่
<laughs>
นี่น้องเป็น FC ประถมอินดี้ น้องเป็น FC ประถมอินดี้ เออ โอ้เก่งมากเลยลูก มาพวกเรามาพวกเราถ่ายรูปกับน้องหน่อยเร็ว แต่เราหยอดตู้ไปแล้วไม่เป็นไรเอาไปให้น้อง
เฮ้ยพี่กังกวักร้อยเลยเหรอ ไม่คนดีเราต้องสนับสนุน ร้อยเลยเหรอ
ไปไหนต่อครับพี่กั้ง
ไปถ่ายรูปค่ะ
ไปถ่ายรูปกับ หลวงพ่อ เนาะ หลวงพ่อปานหลวงพ่อปานไปถ่ายรูปกับหลวงพ่อปานดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ โอ้โรงทานเขาทำป้ายแบบใส่ใจมากเลย นะป้ายเขาใช้มือเขียนเนาะ จะ เหมือนจะไม่มีวันหมดเนาะโรงทานแถวนี้นะ ถ้าเป็นแถววัดเราแบบ4 โมง 4 โมงนี้ไปแล้วเกลี้ยงแล้ว เหมือนจะกินได้ไม่มีวันหมด
ก้าวลูกบอลใส่ท้อง
อะไรอ่ะ
เดินมาครับเจอเหมือน ร้านเคฟครับ
เออทำไมอ่ะ
แต่เขามีป้ายกำกับ ว่าคนท้องทานฟรี
คนท้องทานฟรี
ผมกับคุณหมูน่าจะแบบสบายแล้ว
<laughs> พีนี่8 เดือนของกู9 เดือนเว้ย <laughs> โอ้ตอนนี้รถเข้ารถออกเยอะมากนะทีแรกว่าจะเอารถมารับแต่เดี๋ยวคงเดินออกนะพี่ตะวันเนาะ เดี๋ยวเดินออกไปที่รถเราดีกว่าง่ายกว่าเยอะอะไรเพลง
โอ้กับตะวันเขามาบอกว่ามีคนมาขอเฟซ แล้วพวกน้องสองคนเนี้ยมันบอกว่าผมไม่เล่นเฟซครับผมเลยบอกว่าถ้าเขาขออย่างเงี้ยสามารถให้ได้ให้กับตัวได้
อ๋อได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้า
แชทมาขอ
ไม่มีใครมาขอแต่เราไปแจกให้คนอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเดินมาขอตัวเองก็ได้ไม่มีปัญหา
ก็คือเหมือนเขาได้
ก็คือเราเห็นหน้าเขาเลยไง คือเราเห็นหน้าเขาแล้วเรารู้แล้วว่าเขาเป็นใคร นี่ครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับหลวงพ่อปานองค์ใหญ่กันนะครับ เราไม่รู้ว่าองค์ตรงนี้คือองค์ที่สร้างตอนแรกหรือเปล่า
เชิญนะครับ ทำอะไรไปทางด้านกองอำนวยการได้เลยนะครับ
นะ ไม่รู้ว่าองค์นี้คือองค์แรกที่เขาสร้างหรือเปล่าเหมือนไม่เสร็จเนาะหรือไง
เชิญเลยครับ คือ
โอ้สวยมากเลยอะ
ตัวแดงมาโบกแดงตัวแดง
รสชาติ
เป็นไงมั่งพี่พี
ไม่รับครับผม
เป็นไงมั่งพี่พี
สวยมากครับตอนนี้
สวยมากครับ
จากข้างล่างยังไม่เห็นข้างบนเลย
เหรอข้างบน
อันนี้ตัวแมวเหรอครับ
อืม